สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่พี่สมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่าน นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับสินค้าเข้ามาใหม่นะครับภายในร้านพิเนตออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นคลิปเช้าประจำวันศุกร์ นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือน กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับมีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่เข้ามาเรื่อยๆผมก็จะหยิบยกนะครับมารีวิวมานำเสนอให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ ตัวแรกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Switching นะครับตัวนี้เป็นของ วอเทค นะครับ Cyber สิบ คิว นะครับสภาพสวยงามนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ Power Amp Switching นะครับสภาพสวยงามนะครับฝากไว้ด้วยละกันตัวนี้ Cyber สิบ คิว นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่สภาพสวยๆนะครับ body ด้านนอกนะครับเดี๋ยวจะชมในส่วนของ body ด้านนอกครับโดยรอบนะครับตัวนี้สวยงามมากนะครับตรงไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับสนใจ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับหลายช่องทางการติดต่อครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผม สามหมื่น บาทนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้ขับสิบแปดได้ข้างละสองข้างละสามได้นะครับสำหรับตัว Mastech นะครับ เอ็ม เอส หนึ่งหมื่น นะครับตัวนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับด้านในนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp มือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับผม สภาพสวย body ด้านนอกสวยงามนะครับตัวนี้ สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับขับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วได้นะครับตัวนี้ข้างละสองข้างละสามได้นะครับ สนใจท่านไหนยังมองหา Power Amp ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้ราคาถูกๆนะครับแรงๆนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะให้เปิด ใช้งานปกตินะครับไส้ในเดิมๆนะครับท่านไหน ที่ อยากดูไส้ในนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม เครื่องทำงานปกตินะครับเดี๋ยวผมลืมเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับสำหรับตัวไซเบอร์นะครับ ไซเบอร์ก็ใช้งานปกติเช่นกันนะครับ ไฟสถานะออกนะครับผมไฟโลโก้ออกปกติทุกตัวนะครับ ถ้าเครื่องทำงานนะครับไฟตัวโลโก้นะครับสองฝั่งซ้ายขวาจะเป็นสีขาวนะครับไฟออกปกตินะครับเครื่องทำงานนะครับเวลาเราปิดเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับออกสีฟ้าๆนะครับ ตัวนี้นะครับผมโลโก้นะครับไฟหยุดการทำงานนะครับส่วนตัว Mastech นะครับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของสัญญาณ Input นะครับสัญญาณ Input ออกสู่ลำโพงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสัญญาณลิงก์นะครับ ตัวปรับ sensitivity ต่างๆนะครับปรับโหมดนะครับ bridge parallel stereo นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัว ปรับความถี่นะครับผม ในส่วนของตัว Speakon output นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Speakon ให้แล้วก็จะเป็นตัวแจ็คดำแดงให้นะครับแล้วก็สัญญาณต่างๆนะครับเกี่ยวกับการต่อ ขั้วลำโพงนะครับผมมีให้มาครบนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Mastech เอ็ม เอส นะครับ Mastech เอ็ม เอส หนึ่งหมื่น นะครับผมสภาพโดยรวมเดิมๆนะครับไส้ในก็เดิมๆนะครับผม ท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับผมได้แจ้งมาเลยนะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะครับโอ้สุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับสำหรับดอกกิฟนะครับหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับซีรีส์นี้เลยนะครับตัวนี้ผม ในส่วนของดูด้านหลังนะครับตูดด้านหลังนะครับว่าเป็นรุ่นไหนโครงรอนะครับตัวนี้โครงรอ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับสำหรับดอกกิฟนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ จี พี เอ็ม หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับซีรีส์เขานะครับสภาพอย่างมือหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพใหม่ทุกตัวนะครับไม่ไม่ผ่านการซ่อมนะครับผมไม่เบียดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับขอบเป็นสีเทาๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ขอบโดนัทนะครับสวยงามทุกดอกนะครับเดิมทุกดอกนะครับเดี๋ยวผมจะชมในส่วนของไปทีละแถวนะครับ ไปทีละแถวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ดอกละ สี่พัน บาทนะครับดอกละ สี่พัน บาทนะครับเดิมทุกดอกนะครับตัวนี้ เดิมทุกดอกนะครับ ท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับมีประมาณสิบแปดดอกนะครับสิบเจ็ดถึงสิบแปดดอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับดอกกิฟนะครับผมจะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ผมจะให้ดูในส่วนของหน้าดอกทุกดอกนะครับว่าเดิมไหมนะครับเดิมทุกดอกนะครับว่า มีตำหนิตรงไหนนะครับมา เดี๋ยวจะถ้า ได้ให้ดูในส่วนของหน้าตูดนะครับมันจะไม่ไม่เห็นในส่วนของหน้าดอกนะครับซึ่งออยู่คนเดียวนะครับตัวนี้ จะยากในการยกแต่ละดอกนะครับก็เลยให้ดูหน้าดอกเลยนะครับตูดรู้แล้วนะครับว่าเป็นรุ่นนี้นะครับผมในส่วนของดอกนะครับว่าเป็นรุ่นนี้เราให้ชมในส่วนของหน้าดอกนะครับว่าเดิมไหมนะครับท่านไหนสนใจนะครับดอกละ สี่พัน บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ สี่พัน บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับตัวนี้สภาพบอกเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดอก Challenger นะครับ Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมีอยู่ สองดอกนะครับสำหรับตัว Challenger นะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับดอก Challenger เดิมเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะเบาหน่อยนะครับดอกเดิมๆนะครับท่านไหนที่ยังมองหา Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมีเข้ามาหนึ่งคู่นะครับสำหรับตัว ซี หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อี แอล นะครับเป็นหรือว่า Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นั่นเองนะครับเดิมทุกดอกนะครับ เดี๋ยวจะชมหน้าดอกนะครับ ครับผมเดิมทุกดอกนะครับท่านไหนยังมองหาอยู่นะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ ดอกเดิมๆนะครับไฟเดอร์เดิมนะครับผม ฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ network นะครับตัวนี้เป็น network Armature นะครับ ตัวนี้สองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับ ตัวละ แปดร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้ตัวละแปดร้อยบาทนะครับเป็น network ตัวรุ่นเก่านะครับท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับ network Armature นะครับถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ก็จะเป็น มีโลโก้ ของทางแบรนด์ร้านนะครับ แบรนด์ของเฮียซงนะครับ Armature ตัวนี้แต่ใช้งานปกติเหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนกันครับเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่แค่นั้นเองนะครับท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp เอ่อ Network นะครับสองคูณหนึ่งของ Armature นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามนะครับมี มีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะมารีวิวมานำเสนอให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมรับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เบสนะครับเบสช่างน็อตนะครับตู้เสียงกลาง เอ เจ นะครับเหลืออยู่สี่ใบนะครับสำหรับ Audio Jockey นะครับสองคูณหนึ่งนะครับใบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับตัว เอ เจ สองคูณหนึ่งนะครับตู้เบสช่างน็อตครับผมใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เหลือ บี วี นะครับแล้วก็เทอร์โบอีกสองใบนะครับ เทอร์โบยังไม่เข้ามานะครับเทอร์โบเหลืออยู่สองใบนะครับสำหรับตู้ สินค้ามือหนึ่งนะครับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกนะครับผมขออนุญาตแจ้งในส่วนของดอกอีกครั้งนะครับดอกจิ๊บนะครับหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับราคาอยู่ที่ดอกละ สี่พัน บาทนะครับไม่รวมจัดส่งนะครับดอก Challenger นะครับดอก Challenger ก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับต่อดอกนะครับ Network Armature เอ่อ Network Armature ก็อยู่ที่แปดร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp Cyber สิบ คิว นะครับ Power Amp Cyber สิบ คิว ตัวนี้ สามหมื่น บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับแล้วก็จะเป็น Power Amp อีกรุ่นหนึ่งนะครับ Mastech นะครับ เอ็ม เอส หนึ่งหมื่น นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ดันสิบแปด ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละสองได้ข้างละสามได้สบายๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ